It's a revolution, and we'll make it out tonight. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นหนึ่งเพื่อนหนึ่งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Thing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาไฟล์ดาวกันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ โดยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมามากกว่า เก้าพัน คนนะคะควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ แล้วก็สุขสมหวังกับในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนาค่ะ อย่าลังเลที่จะหลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษาในการส่วนตัวกับควีนได้นะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกเรามาดูดวงความรักกันนะคะ พลังงานความรักค่ะ เราจะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่แอบชอบค่ะ ควีนก็แนะนำให้ฟังทั้งสอง energy เลยค่ะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ Let's get started ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่เป็นคนโสดทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าดวงความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภดูแล้วจะเหมาะกับการที่จะเป็นโสดมากกว่า แต่ว่า มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ คือควีนกำลังจะบอกแบบนี้ค่ะว่าคุณกำลังหมกมุ่นอยู่ที่เรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าการโฟกัส on yourself ค่ะ แล้วก็มีบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ บางคนในที่นี้ยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ด้วยนะคะ และบางคนในที่นี้ค่ะจะมีเด็กหนุ่มนะคะที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวค่ะ อาจจะอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีนะคะ อายุของคนที่จะเข้ามาจะเป็นคนที่โรแมนติกผิวขาวนะคะ ชอบออกกำลังกายนะคะ ชอบเล่นฟุตบอลสำหรับบางคนค่ะ หรือว่าจะชอบไปทะเลนะคะ ชอบ ชอบแบบอะไรที่มันดูแบบ โรแมนติกนิดนึง ถ้าอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็อยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณค่ะ ว่าคุณอยากจะไปต่อกับเขาไหมนะคะ แต่หลักๆจากภาพรวมที่ควีนเห็นนะคะ เหมือนคุณจะโฟกัสที่เรื่องของ การทำงานหรือเรื่องของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองโฟกัสเรื่องของตัวเองค่ะควีนว่าคุณรู้ว่ามีคนที่แอบชอบคุณอยู่นะคะแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าไม่กล้าคิดเข้าข้างตัวเองค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะคิดเข้าข้างตัวเองได้นะคะคิดเข้าข้างตัวเองไปเถอะค่ะเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะและมันก็มีคนที่แอบชอบคุณจริงๆค่ะและคนคนนั้นนะคะเขาก็รอให้คุณเปิดทางแล้วก็ให้โอกาสเขาได้เข้ามาในชีวิตค่ะเพราะงั้นจากพลังงานตรงนี้แล้วนะคะคุณรู้สึกได้เลยว่า เขารู้สึกดีกับคุณและเขาก็ชอบคุณและเขาก็จะเข้ามาจีบจีบอ่อยๆคุณค่ะถ้าหากว่าคุณเปิดทางให้เขาได้เข้ามานะคะและเขาก็จะเข้ามาค่ะแต่ถ้าคุณไม่เปิดทางนะคะเขาก็จะมา อ่อยเนียนๆนะอ่อยหยอดๆนะคะมาแบบที่เล่นทีจริงค่ะอาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกับคุณก็ได้นะคะหรือว่าคนที่ชอบเข้ามาให้คำปรึกษาคุณหรือว่าเป็นคนที่คุณให้คำปรึกษาเขานะคะคอยเป็นแบบ take care ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดูแล้วคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่อายุแบบเหมือนเหมือนจะเป็นเด็กหนุ่มเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณบางคนอาจจะอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยปัญหาก็คือคุณชอบเขาหรือเปล่านั่นแหละหรือว่าคุณอยากจะสละโสดไหมถ้าหากว่าคุณอยากจะสละโสดก็ลองเปิดใจดูนะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากคุณก็โฟกัสที่งานของคุณต่อไปค่ะไม่ต้องห่วงค่ะคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนหล่อคุณดูดีเดี๋ยวมันก็จะมีคนใหม่ๆที่เข้ามาอยู่แล้วให้คุณช้อปปิ้งนะคะและก่อนจากกันค่ะเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะถ้าใครอยากเช็คงานส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ Very soon ค่ะ Create desire what you want so that this come to you now นะคะสาเหตุที่คุณยังโสดนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้หรือสำหรับบางคนเนี่ยไม่ได้มีความชัดเจนกับตัวเองว่าชอบแบบไหนนะคะ ถ้าหากว่าคุณชัดเจนกับตัวเองตกลงกับตัวเองได้แล้วค่ะว่าชอบแบบไหนเลือกแบบไหนนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้วค่ะสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นและมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็วนะคะแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะแต่สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือคุณต้องถามกับตัวเองก่อนตัดสินใจกับตัวเองก่อนว่าคุณพร้อมแล้วใช่ไหมสำหรับเรื่องของความรักนะคะหรือว่ามันเป็นยังไงนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะ สำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีพฤษภควรงดทานและควรทานในเดือนกันยายนนี้นะคะ งดทานพาย ฟักทองไม่เสริมดวงค่ะแต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นสปาเกตตี้นะคะจะทำให้ดวงของคุณไปปังดังเวอร์ในช่วงนี้ค่ะและถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการและควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจแล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video.
บาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ค่ะ Nine of Coins นะคะคือ energy ของคุณค่ะ เป็นไปได้ว่าในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นสาวโสด <laughs> ที่ hot เวอร์นะคะ และคุณอาจจะเป็นคนที่มีความ independent รักอิสระนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ บางคนเนี่ยรักการทำงานมากๆเลยนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังแอบปลื้มคนในที่ทำงานอยู่ หรือว่าแอบคุยกับคนในที่ทำงานอยู่นะคะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยควีนรู้สึกเลยว่าคุณ enjoy กับชีวิตมากๆเลยนะคะ คุณก็คิดแหละค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณคิดมันเป็นเรื่องของงานและเงินมากกว่านะคะ energy คล้ายคนโสดเลยค่ะ คือโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความสำเร็จของตัวเอง และยิ่งคุณทำมัน success ได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้สึก อยากที่จะมุ่งมั่นทำมันมากไปเท่านั้นนะคะ มากขึ้นมากขึ้น พอคุณทำมันมากขึ้นเนี่ย คุณก็แทบจะไม่ได้สนใจเรื่องของความรักค่ะ จนบางครั้งเนี่ยชาวราศีพฤษภบางคนนะคะ อาจจะมีการละเลยคนของคุณโดยไม่รู้ตัวนะคะ โดยภาพรวมชาวราศีพฤษภตอนนี้ค่ะ โฟกัสที่เรื่องของตัวเองมากแล้วก็ independent มากๆเลยนะคะ แล้วก็ รักอิสระมากจริงๆ รักอิสระ รักเงินค่ะ ใครๆก็รักเงินนะคะ มันไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยเป็นเรื่องปกติ รักเงิน และยิ่งรู้ว่าตัวเองทำเงินได้นะ ช่วงนี้เงินเข้ามาบ่อยขายเก่ง ทำงานเก่ง เงินเข้ารวย ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็แทบจะไม่สนเรื่องของความรักเลยนะคะนะ ในขณะที่คนของคุณค่ะ Three of Wands นะคะ กลับเป็นฝ่ายที่รู้สึกว่าอยากจะตามคุณมากกว่า เพราะว่าคุณโฟกัสเรื่องของเขาน้อยลงโดยไม่รู้ตัว แต่ว่ามันทำให้คนของคุณนะคะ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนไปของคุณก็คือคุณโฟกัสที่เรื่องของเงินมากงานมากอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเพียงก็รู้สึกว่าเขายังมีภาพอนาคตร่วมกับคุณอยู่และสำหรับบางคนนะคะ ที่กำลังเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลนะคะ คุณรู้สึกถึงจีนสำหรับบางคนด้วยนะคะ หรือไม่ก็ประเทศโซนยุโรปยุโรปตอนกลางขึ้นเหนือไปหน่อยๆ คือควีนรู้สึกว่า เขา คิดภาพอนาคตร่วมกับคุณ <laughs> เขาไม่แน่ใจว่าคุณอยากจะอยู่ในอนาคตกับเขาไหม <laughs> แต่ว่าเขาค่อนข้างแน่ใจว่าเขาอยากให้คุณอยู่ในอนาคตนะคะ เขาอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ แต่คนของคุณบางคนเนี่ยมันก็แข็งๆ มันก็ไม่ได้พูดแบบชัดเจนว่าเฮ้ยต้องการเธอนะอย่างเงี้ยก็คืออาจจะไม่ได้พูดในเชิงลักษณะนั้นนะคะ แต่ในหัวของเขาทุกวินาทีคิดแผนคิดภาพที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ และที่พีคไปกว่านั้นค่ะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติในเร็วๆนี้นะคะ เขามีแผนที่จะเดินทางมาเจอคุณด้วยค่ะ และเขาคิดว่าคุณจะต้องดีใจมากแน่ๆ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถนัดมาเจอคุณได้นะคะ มาใกล้ชิดกับคุณได้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะก็คือ King of Swords นะคะควีนก็จะบอกแบบนี้ค่ะว่าคนของคุณมันปากแข็งและคุณก็ปากแข็งด้วยนะคะ เพราะงั้นในเดือนนี้นะคะอาจจะไม่ใช่อะไรที่มันหวานแหววโรแมนติก แต่มันจะเป็นเดือนที่ต่างฝ่ายต่างมีโลกเป็นของตัวเอง แต่ว่าคุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณและเขาจะหมกมุ่นเรื่องของคุณมากกว่าที่คุณหมกมุ่นเรื่องของเขานะคะ เป็นเดือนที่ จะโฟกัสในเรื่องชีวิตของตัวเองมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก แต่ว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันไปนะคะ เผลอๆมันมีโอกาสที่จะได้เจอกันด้วยค่ะ แต่ว่าโอกาสจะเจอกันในกันยามันไม่ค่อยสูง ควีนแค่รู้สึกว่ามันมีแผนที่เขาจะเดินทางมาเฉยๆ แต่ว่าสำหรับบางคนเขาก็อาจจะสามารถเดินทางมาได้ แต่สำหรับบางคนเนี่ยก็ยังนัดเจอกันไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณก็จะขอแบบ มีเงินไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้มีเงินไว้ก่อนถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วในความคิดของชาวราศีพฤษภนะคะนะระวังเรื่องของอีโก้ในเดือนนี้นะคะอีโก้แล้วก็อาการปากไม่ตรงกับใจค่ะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากคุณหรือจากเขานะคะ เรื่องตรงนี้ให้ระวังไว้นะคะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ Finances and Career ค่ะ Financial issue are a factor in your love life right now นะคะ การงานและการเงินนะคะ ตอนนี้การงานและการเงินเป็นสิ่งที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังไม่คืบหน้านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณโฟกัสที่เรื่องงานและเรื่องเงินมากเกินไป หรือตัวเขาก็กลับไปโฟกัสที่เรื่องงานและเรื่องเงินด้วยเมื่อรู้ว่าคุณก็โฟกัสที่เรื่องงานและเรื่องเงินค่ะ ณ ตอนนี้สิ่งที่ทั้งคู่โฟกัสนะคะ ก็คือเรื่องงานและเรื่องเงินนะคะมันเป็นสิ่งที่matter ในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะก็รู้จักการแบ่งเวลามา spend time ด้วยกันนะคะ อย่ามัวแต่บ้างานกันทั้งคู่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวความรักจะจืดชืดเหมือนอย่างที่ไพ่บอกนะ เรื่องของอีโก้เนี่ยให้ระวังไว้เลยนะคะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีพฤษภควรงดทานและควรทานในเดือนกันยายนนี้นะคะ งดทานพายฟักทองไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นสปาเกตตี้นะคะ จะทำให้ดวงของคุณไปปังดังเวอร์ในช่วงนี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already.
But you still watching this. So let's watch this.
She's a Mona Lisa.
I recommend you. And don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see.